ค่ะเราไม่เจอกันนานสองคนเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็อ่าก็จริงๆคือนะตอนนี้คือทางพี่เน็ตก็แบบว่าก็จะมีงานของแบบงานเป็นซีรีส์เนาะแต่จริงๆอ่ะมีหลายงานมากผมผมเห็นในไอ้ตารางงานเขาอ่ะคือแบบเขามีเยอะมากส่วนของผมก็จะเป็นเกี่ยวกับการ train ซะมากกว่าซะช่วงนี้
แล้วทำไมเราต้องไปดูตารางของเขา
ไม่คือพวกเราอยู่เขาได้อะเอ่อ
ไม่เออ เป็นแบบว่า
คนดูแลด้วยกันครับเวลาเวลาตารางงานอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเห็นด้วยกันว่าใครทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ใช่ใช่ ใช่มันจะเห็น ใช่ ใช่ครับผม
อ่ะมีอะไรบ้างคะที่สามารถบอกได้
ของผมอะครับที่สามารถบอกได้ก็
ถ้าจำไม่ได้ถามคนข้าง
อ๋อจำได้
ไวโป้งไงเอ้ยไวเป้งขอโทษ
ไวเป้งไวโป้งจริงๆก็มีเอ่อซีรีส์
โอเค
Zomvivor ครับผมจริงๆมีทั้งเนทแล้วก็เจมส์แล้วก็มีพี่ๆค่ายดูมันดิด้วยครับผมแล้วก็มีหนังไวเป้งครับผมแล้วก็เอ่อมีซีรีส์แล้วก็หนังอื่นๆด้วยครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็เจมส์ก็มีนี่ใช่ไหม
อ่าซีรีส์ซอมบี้ ใช่ ใช่ใช่ครับผมก็เป็นถ่ายอ่าถ่าย
อืม
Zomvivor เหมือนกันครับผมแล้วอ่าแล้วก็เหมือนช่วงนี้กำลังแบบ
ครับผม
train ทำโปรเจกต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผม
ๆมีแง้มๆ spoil อะไรได้ไหมคะโปรเจกต์อะไร
เงียบเงียบ spoil เหรอครับเดี๋ยวรอวันที่ เฮ้ยไม่ได้อ่าครับผม
เธอ spoil ได้ไหม
ยัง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 ไม่ได้
ยังยังไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
ยังไม่ได้โอเคนี่ไลฟ์สดปะเนี่ย
ไลฟ์
อ้าวเหรอ
ตายแล้วตัดไม่ได้ด้วย
นี่แหละถ้าไม่รู้ว่าเพลงไหนร้องได้หาเธอเคยรักใครก็ร้องได้
<laughs> ครับผม
เพลงของค่ายเราเอง
เพื่อแค่เราเองโอเค ได้ครับผม
นะคะอ่ะ Survivor คือแบบว่าหลายคนรอคอยมากเลยซีรีส์ฟอร์มยักษ์ เป็นไงบ้างคะอันนี้ของเราถึงไหนแล้ว
อ๋อ อ๋อจริงๆก็น่าจะเกินแบบเจ็ดสิบแล้วเนาะเกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับเพราะว่าแบบแต่พูดตรงๆเลยคือ
ใช่ ครับ
คือทุกๆคนที่แบบถ่ายอย่างเงี้ยโดยเฉพาะคนที่เล่นเป็นซอมซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย
เอามาหันมามองพี่ทำไมพี่ไม่ได้เป็นนะ
เอาไม่ใช่ ยังเหรอ
พี่อ่ะ
แบบว่า สุดจริงคืออยากให้ถึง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 เลยถึงเลยถึงเลย
ถึงเลยคือ
เน็ตวิ่งเหนื่อยไหม
อะไรนะครับ
วิ่งเหนื่อยไหม
โอ้ยผมวิ่งมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
วิ่งหนีหรือว่าวิ่งล่า
ยังเหรอ
เฮ้ยผมก็จริงๆเห็นอย่างนี้ผมน่าจะวิ่งล้ม <laughs> ใช่แต่จะบอกว่าเราก็ยังถ่ายกันอยู่ครับ Zomvivor เพราะว่าจริงๆพรุ่งนี้ก็มีมีคิวมีกองเหมือนกันนี่แต่เช้าเลยใช่ครับผม
อ๋ออ๋อ ใช่ครับยังถ่ายกันอยู่ คอมเมนอืมใช่ครับ
โดยโดยปกติเป็นคนกลัวอะไรแบบ
จริงๆอะผมชอบดูเกี่ยวกับเรื่องซอมบี้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็ใช่แต่แบบว่าถ้าแบบเป็นผีจริงๆเนี้ยก็จะกลัวพี่เนทอะ
ครับ ตั้ง
ผีผีจริงๆอะกลัว
ผีจริง
มันมีผีปลอมด้วยเหรอ
มันก็แบบเออก็นั่นเลย <laughs> ใช่ครับผมก็แบบพี่แบบ
พี่เจมส์เคยเจอ
ก็แบบมีมีบ้างครับแต่แบบไม่ได้เจอแบบจัดๆเราเรา
เซเซเอากลัวนะ
ๆยาวเลยนะ
เราได้เรายาวยาวนะยาวนะยาวเลยอ่าพี่เนทอะ
ต้องให้กลัวนะใช่ไหมต้องให้กลัวนะ
อ่า
อ่า
ครับผมแต่จริงๆก็นั่นแหละครับผมยังไงก็ฝาก Zomvivor ด้วยก็ปีนี้แน่นอนครับผมของทางค่ายดูมันดิครับผม
ครับผม
แล้วพี่เนทอะกลัวไหม
ผมเอาจริงๆผมผมไม่กลัวผมสู้ จริงคือจริงคือคือจริงๆกลัวกลัวอยู่แล้วแต่ว่าผมเป็นคนที่กลัวแล้วไม่แอบกลัวเรารู้สึกว่าอยากอยากเผชิญหน้าอยากสู้เพราะว่ายิ่งกลัวยิ่ง
สู้ จริง
ยิ่งแอบยิ่งกลัวอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าเจอถ้าเจอจะสู้ยังไง
สู้ยังไงก็ เออก็มาดีครับ แล้วก็ทำท่าไว้เป้งด้วยอย่างงี้
ไปเลยมองข้างๆด้วย
เออ เออ ก็เดี๋ยวรอไปดูว่า Zomvivor ใครใครกลัว
เออ คือคือในเรื่องเราสู้ไหม
เอ้าต้องไปดูครับผมไม่ spoil แล้ว
อ๋อ
แหมแหม
แต่ว่าแต่ว่าซอมบี้ไม่ใช่ผีไง
ซอมบี้ไม่ได้ผี
ถ้าผีเป็นกำพร้าอะไรอย่างนี้ป่ะแต่ซอมบี้ยังไงดีอ่ะ
ซอมบี้เอาจริงๆมัน
อ่า
คือ คือบอกไม่ได้เพราะว่าจริงๆจะบอกว่า มันจะบอกว่ามันแปลกซอมบี้ที่แปลกใหม่กว่าซอมบี้อื่นๆแล้วกัน
อ่าใช่ ใช่ครับ
สักนิดสักนิดว่าอะไรที่จะทำให้ผู้คนแบบว้าวเออแบบว่าเออแปลกยังไง
ทุกคนอยากเกลียดผมก็พอ อยากเกลียดผมก็พอ
เดี๋ยวนะ อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
คือพร้อมโดนเหรอ
จริง จริงจริง
ไม่รู้
ไม่ไม่
รู้เหรอ
อะ
เจมรู้เหรอ
รู้ดิ
เอารู้ด้วยกัน
ก็เราเล่นโปรเจกต์เดียวกันมันก็จะมีแบบอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อ
เขาบอกว่าทุกคนอยากเกลียดเขาพอแล้วของพี่เจมา
อ่า โอ้ยของผมคือพูดอะไรแบบแทบมันแทบจะไม่ได้เลย
เดี๋ยวให้พูดให้พูดให้ไหม
เอานิดนึงนิดนึงเรา
<laughs> ไม่รู้ก็
ครับผม
ก็
ขอฝากด้วยละกันใช่ครับ
ขอฝากด้วยกันครับผม Zomvivor ครับผม
อ่ะเมื่อวานนี้ไปงาน showcase น้องนิวมาเป็นยังไงบ้างคะฟังเพลงขึ้นใจแล้วขึ้นใจบ้างไหม
อ่า เพอ แบบเพอเลยเนาะแบบว่า
ใช่ครับ
คือจริงๆอ่ะเราแบบคือเจมอ่ะจะไม่ค่อยว่างมางาน showcase ของบ้านอะไรเงี้ยแบบมันจะชอบชนชนกันแต่พออันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่แบบผมได้มาฟังจริงๆแล้วแบบมันรู้สึกแบบเออแบบ
อืม ใช่
คือ เหมือนอยู่ในเทปเลยอ่ะแบบว่าแต่น้องร้องสดจริงๆนะแล้วคือแบบร้องถึงมากอะไรเงี้ย
ใช่เพราะ
ติดติดคำว่าถึงอะ
ถึง
<laughs> ทำถึงทำถึง
ทำถึงทำถึงจริงๆจะบอกว่านุนิวเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วครับผมแต่ว่าวันนั้นเราเป็นครั้งแรกที่เราได้ไปฟังน้อง showcase เนาะเราก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์กับน้องมากเพราะว่าจริงๆน้องเรารู้ว่าน้องเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วแต่ว่าเราไปฟังเพลงที่แบบที่น้องร้องสดแล้วก็
ใช่ อ่าใช่ ร้องสดจริง
เหมือนกับแบบ entertain พี่ๆแฟนคลับก็คือจะบอกว่าน่ารักมากตั้งแต่เดินลงบันไดเลื่อนแล้วเอาจริงครับผม
ๆน่ารักมาก ใช่ แล้วแฟนๆก็ไปให้กำลังใจน้องเยอะมากๆเลยครับผม
ใช่ครับ
เป็นไงโม
ใช่
moment เดินลงบันไดเลื่อนแล้วเสียงกรี๊ดขนาดนั้นของเราสองคนด้วยเนี่ย
อ๋อจริงๆก็แบบคือ
ครับ อืม
บันไดเลื่อนยาวมากไง
เราอ่ะ
ใช่
คือ <laughs> เฉามาก
อืม
ยาวจริง
ครับ
แล้วแบบว่าก็ทำตัวไม่ถูกเพราะว่าแบบคนมารอน้องเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่เขินใช่ไหมเพราะพี่ออฟที่เขาเขินแต่เขาวิ่งมาไว้แต่ครึ่งทาง
ก็พี่ออฟเดินคนแรกเลยอ่ะเสียงกรี๊ดก็ต้องกรี๊ดดังสุดสิ
จริงเหรอ ไม่ คือ ไม่ใช่คือ feel เหมือนคือ feel เหมือนเขาจะจะไปเช็คให้
แบบ อ่า
ใช่แล้วแบบพอเขาลงไปปุ๊บได้ยินได้ยินเสียงกรี๊ดขึ้นมา
กรี๊ดเลยครับผมใช่ครับ
ใช่ครับประมาณนั้น
อย่างเราสองคนก็คือไปต่างประเทศกันบ่อยมากเลยทั้ง่คู่เลยเป็นยังไงบ้าง
ใช ครับ
อ๋อ ก็จริงๆเราไปเกือบหลายประเทศแล้วเนาะเอเชีย
อ่าใช
ใช่ครั่บผมแล้วก็จริงๆของเจมส์ก็ยังมีไป
ใช่ครับใช่ครับเราจริงๆ
จีนอีกครับผม เพิ่งไปมา
เราอ่ะคือเราอ่ะทั้งสองคนก็ยังแบบมี plan ที่จะไปต่างประเทศอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะไปเจอแฟนๆต่างประเทศ
ครับนะครับ
ก็เจอแฟนๆต่างประเทศเป็นไงบ้าง
แฟนๆต่างประเทศ
อ๋อจริงๆก็ รู้สึกดีครับผมใช่เพราะว่าคือเราอ่ะไปคือเราไปแต่ละที่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับมันก็จะแบบมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมีการต้อนรับที่แตกต่างกันใช่แล้วก็พวกอาหารการกินอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยครับสนุก
ใช่ครับผมแล้วก็อย่างพวกเราไปแต่ละประเทศอย่างเงี้ยครับบางคนอาจจะเหมือนกับพี่ๆแฟนคลับชาว inter fan อย่างเงี้ยเหมือนกับยังไม่มีโอกาสได้มาประเทศไทยแล้วมาเจอพวกเราเนาะเราก็เหมือนกับว่ารู้สึกว่าดีใจที่แบบเรามีโอกาสที่แบบได้ไปเจอพี่ๆเขาอะครับผมใช่
ใช่ครับผม
อ่ะโอเคเอาฝากกันค่ะฝากให้แฟนๆติดตามเราทั้งคู่ผลงานเราด้วย
โอเคครับผมก็ยังไงก็ขอฝาก support พี่เนทแล้วก็เจมส์นะครับผมแล้วก็จริงๆอ่ะเราทั้งสองคนก็มีโปรเจกต์เยอะมากๆเลยครับผมก็ฝากติดตามใน
ครับ
part ของพี่เนทแล้วก็ part ของเจมส์ด้วยแล้วก็ฝากติดตามบ้านด้วยอะไรอย่างนี้ครับผม ใช่ครับ
ครับผมยังไงอ่าพวกเราสองคนก็ขอฝากผลงานของพวกเราด้วยนะครับผมก็จริงๆบางบางบางผลงานอาจจะยังพูดไม่ได้ ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามใน Official ของดูมันดินะครับผมใช่ครับผม
ใช่ครับผม
แต่ถ้าจะถามอีกนิดนึงก็คือเดี๋ยวก็คือจะมีคนพูดหลุดพูดได้แล้ว
ไอ้นะครับ
ฮะอะไรนะ
ถ้าถามแอบถามอีกนิดนึงอาจจะมีคนหลุดพูดได้แล้ว
ใช่ก็เลยรู้สึกว่ารีบจบดีกว่าไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมรู้สึกว่าผมนี่อยู่ไม่นิ่งเลยเพราะผมจะจะหลุดแล้วหลายอย่างนะครับผม
ไม่ เออจริง ครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากคัรับ
ขอบคุณคร บ
อันนี้นะหนึ่งสองสาม ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
หนึ่ง สองสาม ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ